ครับผมสวัสดีครับผมสำหรับการนำเข้าจากสิงคโปร์ในวันนี้เราขอแนะนำเอาใจ ผู้ที่ชอบดนตรีก็คือรีวิวเปียโนมือสองจากสิงคโปร์คุ้มค่าหรือไม่ ในคลิปนี้ทางเราเกียร์ต้นอิมพอร์ตจะมาอธิบายให้ ฟังนะครับ รีวิวเปียโนมือสองจากสิงคโปร์คุ้มค่าหรือไม่ เมื่อพูดถึงการซื้อเปียโนมือสอง มาพูดถึงการซื้อเปียโนใหม่ๆอ่ะ หลายคนอาจนึกถึงเปียโนใหม่ที่มาพร้อมกับราคาสูง แต่คุณทราบหรือไม่ว่าเป็นเปียโนมือสองที่นำเข้าจากสิงคโปร์ เป็นทางเลือกที่คุ้มค่าและน่าสนใจไม่แพ้กัน ในบทความนี้เราจะมารีวิวและวิเคราะห์ว่าการซื้อเปียโนมือสองจากสิงคโปร์มีความคุ้มค่าเพียงใด และสิ่งที่คุณควรพิจารณาก่อนตัดสินใจซื้อก็คือทำไมต้องเป็นโนมือสองจากสิงคโปร์ สิงคโปร์ถือเป็นหนึ่งในศูนย์กลางการค้าและการนำเข้าส่งออกที่สำคัญของเอเชีย ซึ่งส่งผลให้มีการซื้อขายเครื่องดนตรี รวมถึงเปียโนที่หลากหลายและมีคุณภาพสูง นอกจากนี้เปียโนที่ถูกใช้งานในสิงคโปร์มักได้รับการดูแลรักษาอย่างดีทำให้แม้จะเป็นสินค้ามือสอง แต่คุณภาพของเปียโนยังคงดีเยี่ยม ข้อดีของการซื้อเปียโนมือสองจากสิงคโปร์ เปียโนมือสองจากสิงคโปร์นะครับ มักจะถูกใช้งานในสภาพแวดล้อมที่มีการควบคุมดูแลอย่างดี เช่น โรงเรียนดนตรีหรือสถาบันการศึกษา ซึ่งหมายความว่าเปียโนเหล่านี้จะคงรักษาคุณภาพเสียงไว้ที่ดีเยี่ยม ฟีเจอร์ทันสมัยในราคาที่ย่อมเยา แม้จะเป็นเปียโนมือสอง แต่หลายเครื่องมักจะมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่ทันสมัย เช่นระบบดิจิทัล การเชื่อมต่อ FIDI หรือระบบควบคุมเสียงอัตโนมัติ ซึ่งสามารถหาซื้อได้ราคาที่ประหยัดกว่าการซื้อ เปียโนใหม่ ราคาที่ประหยัดกว่าเปียโนมือสองจากสิงคโปร์สามารถให้คุณได้สินค้าที่มีคุณภาพที่เท่าของใหม่ แต่ในราคาที่ถูกกว่า เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการประหยัดงบประมาณ แต่ยังเครื่องดนตรีมีคุณภาพ การซื้อเปียโนมือสอง เป็นทางเลือกที่คุ้มค่าและน่าสนใจนะครับโดยอย่างยิ่งเมื่อคุณกำลังหาเครื่องเสียงคุณภาพดี เพราะว่าสิงคโปร์อ่ะเขาเป็นแหล่งนำเข้าเป็นแหล่งซัพพลายเออร์สินค้าจากในเอเชียครับผม ทำให้ สินเปียโนจากหลายประเทศอ่ะมาขายที่สิงคโปร์ราคาถูกและสิงคโปร์เขาก็มีของใหม่มาอย่างเสมอทำให้เขาเปลี่ยนเปียโนได้อย่างสบายใจนี่คือร้านแนะนำนะครับ ของเปียโนมือสองของสิงคโปร์ครับ คุณสามารถค้นหาจากผู้ขายในสิงคโปร์และติดต่อเพื่อศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ นี่นะครับผมแนะนำร้านไว้ให้ท่านก็ copy ไปหาดูใน Google ได้เลยครับ และนี่เป็นคำค้นหาที่ เน้นการหาเปียโนมือสองจากสิงคโปร์นะครับ ตามคลิปนี้เลยครับ เอาไปค้นหาใน Google ได้เลยครับผม ส่วนขั้นตอนการติดต่อ เราก็คือทางเกลต้น Import นะครับหรือ LINE Official ทางนี้นะครับผม แล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะครับ สวัสดีครับคลิปนี้